กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการท้าลองท้ารวยค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่เมื่อสักครู่นะคะ เราได้มีการแนะนำเป็นตัวสมัยแชมป์ก็คือแชมพูอาบน้ำสำหรับสัตว์เลี้ยงของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุนัขแมวกระต่าย หรือว่าสัตว์ที่มีขนและต้องการการอาบน้ำนะคะ แต่ในช่วงนี้เรายังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ
อืม
เรายังมีผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งตัวนะคะ ที่มีชื่อว่าสมายเพชรค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยได้ยินมาว่าคุณบรรเทนบอกว่าเป็นในลักษณะของสเปรย์
ใช่
อืม
ดับกลิ่นต่างๆ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็คือจะเป็นในขวดสีขาว
ครับ
ใช่ค่ะ
หลังจากที่เราเนี่ยอาบน้ำกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในระหว่างหนึ่งอาทิตย์ผ่านมายังที่ยังไม่ถึงในรอบที่ต้องอาบในครั้งต่อไป
อืม
อืม
มันต้องมีกลิ่นบ้างแหละสัตว์เลี้ยงอ่ะ
ใช่ ใช่ ค่ะ มีกลิ่นแน่นอนไอ้ตัวนี้ก็คือมันก็จะมาช่วยสำหรับที่แบบว่าเวลาที่เขาอาบน้ำหรือว่า
ตรงนี้เป็นยังไงคะ
อืม
อาบน้ำเสร็จแล้ว แต่ว่าก็ยังมีกลิ่นมีอะไรอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็จะใช้ตัวนี้สเปรย์ฉีดพ่นเลย
อืม ตามตัวผิวหนัง
ใช่ค่ะ ฉีดได้ตามตัวตามตามปากตามอะไรฉีดได้หมดเลยนะคะ
รักลงรักแร้สุนัขอืม ฉีด
อ๋อ
ตัวนี้
เข้าปากได้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นอันตราย
ไม่เป็นอันตรายค่ะ
อันนี้ไม่มีพวกสารปนเปื้อนเคมีมงเคมี
ไม่มีค่ะ
ผสมไม่มี
ใช่ เป็นสารสกัดอะค่ะจากสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์
คือถ้า คือถ้าหมาบ้านผมมากินผสมกับไอ้น้ำยาตัวนี้เนี่ยไม่มีตายไม่ช็อกแน่นอน
ไม่มีตายแน่นอนค่ะ มีแต่สุขภาพดีขึ้นอ่า
อ๋อ
แล้วถามนิดนึงสิไอตัวที่ตัวที่ดับกลิ่นตรงเนี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันทำมาจากอะไรวัตถุดิบเป็นอะไรทำไมถึงสามารถฉีดเข้าตัวสุนัขได้โดยที่ไม่เป็นอันตรายกับสุนัขอะคะ
อืม
อ่าก็คือไอ้ตัวนี้ใช่ไหมคะ ก็คือจะเป็นสารสกัดจากสมุนไพรแต่ว่าเป็นสาร
เช่นกัน
ใช่แต่ว่าเป็นสารละลายที่แบบว่าเราพร้อมใช้เลย ก็คือเวลานั้นเนี่ยเราก็คือสามารถเปิดขนสุนัขอะค่ะไล่แล้วก็ฉีดตามปากตามอะไรอย่างนี้ได้เลยอะค่ะเป็นแบบ
อืม
คือเหมือนคือถ้ามันเปรียบเทียบก็เหมือนน้ำหอมป่ะ
อ่าจะไม่เหมือนน้ำหอมเพราะว่าตัวนี้จะไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมเลย
ไม่ เหมือนสเปรย์ เหมือนสเปรย์
อ๋อ
ใช่
ดับกลิ่นของคนเรา
ค่ะ ใช่เหมือนของตัวของคนเราเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่
อืม
วันนี้ไปลองใช้กับคนได้ไหมคะ
ว่าตัวนี้ใช้กับสำหรับสัตว์เลี้ยง อ่าไอ้นี่ก็ต้องทดลองนะคะ <laughs> ว่าใครจะเป็นคนทดสอบให้
อืม <laughs> ก็เดี๋ยวลองดู
อ่า <laughs> น่าสนเหมือนกันนะคะเนี่ย
เดี๋ยวให้ตากล้องไปลองนะคะ
นะ
คือที่ที่ผมเห็นเหมาะสมเนี่ยคือหมาเนี่ยมันกินอาหารบ่อยวันหนึงก็หลายๆครั้งหลายๆมื้อใช่ไหมครับเวลากินแล้วก็คือคน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาแปรงฟันไม่เป็น
หมาก็แปรงฟันไม่ได้ ใช่ไหมหินปงหินปูนคราบน้ำลงน้ำลายเพียบ
ไม่แต่จะบอกว่าตัวอยู่เองอะที่บ้านเลี้ยงสุนัขเป็นคนชอบสุนัขแล้วก็แต่ตอนเวลาอาบน้ำจะแปรงฟันให้เขา
อืม
ก็ต้องมีแปรงแปรงสีฟันสำหรับสุนัขมียาสีฟันสำหรับสุนัข
อ่า
อืม
ใช่ค่ะ
แต่เขาจะไม่ได้แปรงวันละสองครั้งเหมือนเราไง
อืม
อืม
อาทิตย์หนึ่งก็จะครั้งหนึ่งแต่สุนัขมันก็ต้องมีกลิ่นมีหินปูนมีอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแหละ
หนึ่งครั้งเดียวใช่ค่ะ
อืม
ตรงนี้สามารถช่วยได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะตัวนี้ก็คือดับกลิ่นก็ว่าตัวนี้เนี่ยนะคะก็คือจะไปจับกับตัวที่เกิดสาเหตุของกลิ่นเลยก็คือแอมโมเนียแล้วก็ไฮโดรเจนซัลไฟด์ก็
อืม
อืม
คือตัวนี้ก็ไปจับกับกลิ่นตัวนั้นให้ตกเป็นเกล็ด
อืม
อืม
เกลือแล้วก็ตกสะเก็ด มันก็เลยดับกลิ่นโดยต้นเหตุก็คือมันไปช่วยยับยั้งพวกจุลินทรีย์อะค่ะที่มันเกิดมาจากเป็นพวกเชื้อแบคทีเรียพวกเชื้อราพวกอะไรที่ใช่อะไรเงี้ย
อืม อืมเกิดจากอาหารที่ทานเข้าไ
อืม
อาหารที่ทานเพราะว่าเวลาสุนัขกินใช่ไหมคะอ่าหรือทานเข้าไปเนี่ยก็คือเขาจะมีขนใช่ไหมคะ
ป
ครับ
แล้วเวลาก็จะเปิดตามขนใช่เลอะเลอะ
เลอะ อ่า
อืม
มากอะไรอย่างเงี้ย
แต่เวลาทานข้าวเสร็จนี่ต้องเอาผ้าชุบน้ำเช็ดเลยนะ
ใช่
อืม
คือการเทคนิคการเลี้ยงสุนัขเนี่ยมีเยอะแยะเลย
อืม
ไม่มันไม่ใช่ว่าจะมีแต่เฉพาะ ตัวช่วยที่อันนี้เป็นตัวเสริม
ค่ะ
อืม
แต่จริงๆแล้วจากสุขลักษณะของผู้เลี้ยงเองด้วยนะต้องดูแล
ใช่
ดูแลเขาให้ดีเพราะว่าในส่วนหนึ่งเนี่ยสุนัขเนี่ยไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้อยู่แล้ว
ค่ะ ใช
อืม
ต้องมีเหมือนพี่เลี้ยงแหละเรารับเขามาเลี้ยงต้องดูแลเขา
่ ใช่ค่ะ
อย่างที่บอกว่าแปรงฟันก็ไม่เป็นกินข้าวก็เลอะเทอะจะเช็ดก็ไม่ได้เราก็ต้องดูแลเขา
อืม
เพราะฉะนั้นก็ทางออกที่ง่ายที่สุดที่ไม่ต้องไปลงเสียเวลาเขามากก็ฉีดเอา
ใช่
ใช่ไหมฮะ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสำหรับสุนัขที่แบบว่าในช่วงที่เขาป่วย อันดับแรกเลยก็คืออาบน้ำไม่ได้
อืม
อืม
พออาบน้ำไม่ได้เสร็จใช่ไหมคะใช่
กลิ่นตัวมา
กลิ่นตัวมาเลย ไอ้ตัวนี้จะช่วยในเรื่องนั้นด้วย สำหรับช่วงที่เวลาเขาไม่สบาย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อย่างนี้ฉีดไปมันเปียกนะแต่เราก็สามารถใช้ไดร์เป่าได้ใช่ไหม่คะ
อืม ใช ค่ะเพราะว่าอย่างเช่น
อืม
เวลาเราสระผม เอ่อ สระขน สระอะไรเขาเสร็จ ใช่ไหมคะ เราก็ต้องใช้ไดร์ใช้
เป่าแห้งเดี๋ยวเป็นเชื้อรา
ใช่เป่าแห้งเพื่อใช่ค่ะ เพื่อไม่ให้เขาแบบมีกลิ่นอับ มีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอหลังจากนั้นเราก็จะใช้ตัวเนี้ยสเปรย์ฉีดพ่น
อืม อ
อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะถ้าเกิดเราใช้พร้อมกันมันก็จะช่วยได้เยอะไงคะ
ืม อ
อื
ค่ะ
ื
ม
ม
ตัวนี้ก็จะช่วยได้เยอะมาก
ในตลาดเนี่ยผมก็เห็นว่าสินค้าพวกเนี้ยมีเยอะทั้ง
มีเยอะ
อืม
อาจจะเป็นที่ตัวฉีดเอ่อกลิ่นด้วยนะครับทำไมเราถึงแตกต่างแล้วทำไมคนที่ดูดูเอ่อดูเราอยู่เนี่ยถึงมาซื้อเราบอกหน่อย
ใช่ อืม เพราะว่า
ข้อดี
อ่า ข้อดีอันดับแรกก็คือตัวนี้ปลอดภัยทั้งสำหรับสุนัขแล้วก็คนเลี้ยงด้วยแหละค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม ครับ ครับ
เลย แล้วก็ข้อดีอันดับต่อมาก็คือตัวนี้มันไปยับยั้งพวกแบคทีเรีย พวกสาเหตุของกลิ่นที่แบบต้นเหตุเลย
อืม
อืม
กลิ่นไม่พึงประสงค์ต่าง
อ่าใช่ เพราะปกติส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเป็นตามท้องตลาดก็คือเขาจะผสมน้ำหอมเพื่อให้ อ่า คนใช้ก็รู้สึกดี
ๆกลิ่นมันฉุนๆอ่
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช
า
ประมาณหอมจริง
่แล้วก็ ใช่ หอมจริงแต่
หอมจริงแต่มันฉุนแต่ต้อ่งบอกว่ามีสุนัขบางประเภทหรือว่าบางตัวนะคะที่แพ้
ใช ใช่นั่นแหละค่ะ
แพ้น้ำหอมพวกนี้จะระคายเคืองเลย
อืม
นั่นแหละ แล้วผื่นเขาจะตามมาไงคะ
อืม
แต่ว่าตัวนี้ก็คือมันจะไปดับกลิ่นที่ต้นเหตุเลยอืม
อืม
เพราะพอดับกลิ่นปุ๊บ อ่า ช่วยยับยั้งพวกเชื้อแบคทีเรียตั้งแต่เริ่มแรกอย่างเงี้ยพอมันไปยับยั้งเสร็จใช่ไหมคะ
อืม
มันก็ไม่มีการเจริญเติบโตขึ้นมาสุนัขเราก็ผิวดีสุขภาพดี
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็ต้องบอกนะคะว่าสำหรับคนรักสุนัขเนี่ยต้องดูแลนิดหนึ่ง
ใช่
อืม
เพราะว่าเวลาเขาป่วยเขาอะไรมา เขาบอกเราไม่ได้ไงคะจะมาบอกเคาะประตูบอกว่าเนี่ยพาไปหาหมอหน่อยก็คงไม่ทัน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแต่เคาะประตูอาจจะมาว่าหิวข้าวแล้วอะไรใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ถ้าเป็นแบบนั้นก็อาจจะมี
สุนัขที่บ้านเนี่ยเคาะประตูนี่หิวข้าว
เออ
อาใช่ค่ะ
อ่า
ถ้าเกิดว่าเขาหิวข้าวเนี่ยเขาก็จะมาเคาะ
เห่านี่มีคนแปลกหน้ามา
อา
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เป็นการทักทายหรือเปล่า <chuckles>
เออก็อาจจะเป็นไปได้ฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าโรคผิวหนังเนี่ยก็ต้องนึกถึงตัวนี้ก่อนเลยถ้าเป็นเป็นเป็น
ใช่ ค่ะ
สมัยแชมป์
ทางออกเขาเรียกอะไรทางออกวิธีแรกที่ลองดูไม่ต้องไปหาหมอก่อนที่จะไป
ใช่ค่ะ
ไปหาพวกเอ่อสัตว์เอ่อหมอที่รักษานู่นสัตวแพทย์
สัตวแพทย์
ใช
ค่ะหรือว่าบางท่านไปหามาแล้วนะคะไม่ประสบผลสำเร็จในการรักษาลองเปลี่ยนจากการใช้ยาต่างๆหรือว่าเคมีต่างๆในสุนัขเนี่ยแล้วหันมาใช้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติ
่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
อาจจะเป็นวิธีใกล้ตัวที่เราคาดไม่ถึง
ใช่ค่ะ ใช
สุดท้ายเนี่ยสุนัขเราก็สามารถหายป่วยจากโรคผิวหนังต่างๆได้
่ ใช่
อืม
ค่ะ
คือถ้าสุนัขเรา happy เราก็ happy ด้วย
ใช่ เราก็อยากจะเล่นกับเขา อะไรเงี้ย ไม่ใช่แบบว่าเดินกลับมาเหนื่อย ๆ อยากจะกอดสุนัข พอเห็นสภาพแล้วแบบ งี้ ไม่เอาแล้วอะไรเงี้ย
คือประมาณว่าเห่า
อ๋อ
ก็ไม่ไหว
ปุ๊บกลิ่นปากมาปั๊
บางที
<laughs> ใช่
บ
บางที
ค่ะ
ไปเลยโดนถีบเลยอย่างเงี้ย
บางที ก็จะมาหอมจะมาเลียหน้าเราอุ๊ยตายแล้วกลิ่นมา
ใช่เพราะว่าเวลานั้นเนี่ยเขาจะชอบเล่นอยู่แล้วไงคะเขาก็จะ
อืม
เออ
มาเลียเนี่ยตามหน้าตามอะไรเราอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ที่ไหนได้กลิ่นมาเลยอืม
ใช่ บางครั้งนี่ยังไม่ไปถึงตัวเลย อะ มาแล้ว ต้องจับอาบน้ำ
อืมก็ไม่ค่อยจะยอมให้อาบด้วยนะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แล้วดื้อด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วที่สำคัญถ้าเกิดว่าเป็นสุนัขที่ตัวใหญ่
อืม
ๆ อะ
ครับ
จะมีปัญหาเยอะ
อืม
อืม
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นในด้านแบบตามซอกเล็บ
ใช่ค่ะ
หู อะไรอย่างเงี้ยสุนัขตัวใหญ่จะดูแลยากนะคะ
ใช่ค่ะ ดูแลยาก แล้วก็เขาก็จะค่อนข้างดื้อ แล้วก็แรงเขาเยอะไงคะ
อืม
อืม
เวลานั้นเนี่ยเราก็จะสู้แรงเขาไม่ไหว ถ้าเกิดเขาไม่ยอม อะไรเงี้ย ก็ต้องมีวิธีการล่อ อะไรอย่างเงี้ย แล้วยิ่งโดยเฉพาะสุนัขที่บ้านเรามันเป็นอากาศร้อนไงคะ เหงื่อเขาจะเยอะ
ค่ะ สุนัขที่มีขน
อืม
ใช่
เยอะๆอ่ะ
แล้วเขาจะร้อน
อืม
เขาจะอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่น ที่บ้านเนี่ย เวลานั้นต้องอัดน้ำแข็งนะคะให้เขาเล่น
ครับ บางบ้านเนี่ยผมเห็นเขาติดแอร์ให้สุนัขนะฮะ
อืมใช่ ต้องไปอยู่ในห้องแอร์ในอะไรด้วย
อัดน้ำแข็งให้เล่นเลยเหรอคะ
เขาจะชอบกินน้ำแข็งอะค่ะ เพราะว่าเวลานั้น
อ๋อ
อืม
มันร้อนน่ะค่ะ เพราะว่าเวลานั้นถ้าเกิดเขาร้อนมาก
อืม
ๆ เขาก็จะไปโดดลงในอ่างในอะไร อย่างเงี้ย
อืม
แล้วมันก็จะเปื้อนเลอะ
อ๋อ
เพราะว่าในอ่างเราก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างตะไคร่น้ำมีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะอย่างสุนัขอย่างสุนัขบางประเภทที่เราซื้อตัวละแพงๆมาเลี้ยงเนี่ยสายพันธุ์จริงๆเขามาจากต่างประเทศนะ
ใช
อืม
พอมาเจอส่ภาพอากาศบ้านเราเนี่ยเอาละไม่เข้าแล้วเพราะว่าขนยาวอากาศร้อนชื้นที่สำคัญเนี่ย
ใช่
ผิวโรคผิวหนังต่างๆตามมาเลย
อืม
ใช่แล้วก็ถ้าเกิด
ความอับชื้นต่างๆเชื้อรงเชื้อรา
พอเขามาเจออากาศแบบนี้เขาก็จะหงุดหงิด
อืมปรับตัวไม่ได้
พอหงุดหงิดใช่แล้วทีนี้เขาเครียด เครียดใช่ไหมคะ แล้วทีนี้มันก็ปัญหาโรคทั้งท้องผูกทั้งอะไรตามมาบ้างเยอะ
อืม
มันก็ต้องขึ้นอยู่กับเจ้าของนั่นแหละ
ใช
อย่างอย่างบางคนเนี่ยผมเห็นนะเลี้ยงฮัสกี้นะผ่านไปสองเดือนเป็นหลังงานเลยขนร่วงหมด
่ <laughs>
อันนี้ก็ต้อง ต้อง
กลายพันธุ์ค่ะ
<laughs> ได้
ใช่
กลับไปเป็นพันธุ์ที่แท้จริงนะคะด้วยการผลัดขนนั่นเอง
เออ
อืม
ครับยังไงก็ตามนะผมก็อยากจะให้มนเทียนนะฝากทิ้งท้ายท่านผู้ชมหน่อยกับผลิตภัณฑ์สองตัวนี้นะครับแล้วก็การดูแลรักษาสุนัขนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็เชื่อว่าถ้าเกิดว่าคนที่เราตัดสินใจเลือกสุนัขมาเลี้ยงแล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องมีความรักมีอะไรให้เขาอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะฝากผลิตภัณฑ์นะคะ ทั้งตัว อ่า สไมล์เพชร แล้วก็สไมล์แชมป์ตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ สำหรับสุนัขที่ท่านรักค่ะ
อืม
ค่ะก็พลาดไม่ได้นะคะสำหรับคนที่รักสัตว์เลี้ยงทั้งหลายค่ะไม่ว่าจะเป็นสุนัขแมวกระต่ายหรือว่าสัตว์เลี้ยงที่มีขนต่างๆนะคะก็สามารถซื้อตัวสมายแชมป์แล้วก็สมายเพชรเนี่ยไปใช้ให้กับสุนัขที่ท่านเลี้ยงได้โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาพาสุนัขไปเข้าร้านซาลอนเสียเวลาไปอาจจะมีความเสี่ยงนะคุณหมายในการติดเห็บหมัดจากสุนัขตัวอื่นๆที่เขาไปอยู่ตามกรงหรือไปอะไรไว้แล้วบางทีเราก็ไม่รู้ว่าคนที่สระสระผมอาบน้ำให้สุนัขของเราเนี่ยเขาทำดีหรือเปล่า
อืม อืม ใช่ เขาใช้แชมพูดีหรือเปล่าเขาอาจจะใช้แชมพูของคนก็ได้ที่มันไม่ถูกกับสุนัขแล้ว
เออ
ใช
ไม
มาพอใช้ไปใช้มา
่
่
ขนร่วงใช่ไหมอันนี้ก็อาจจะเกิด
ใช่ ค่ะ
แล้วบางที
ได้
อืม
นะขอโทษหวีแรงๆสุนัขเลือดออกอะไรมาเจ็บ
อืม
กลายเป็นว่าสุนัขเนี่ยจะไม่ชอบอาบน้ำไปเลย
ใช่
เขา
อืม
เขาก็จะเข็ดเลย
จะชอบถ้าเขาจะรู้ว่าถ้าอาบแล้วเจ็บเนี่ยการหวีขนแปรงขนเจ็บเขาไม่อาบ
อืม
เราทำเองดีที่สุดเขาจะรู้แล้วต่อไปเขาจะไม่ดื้อไง
ใช่ ใช่ค่ะ
เคยนี่เคยมากับตัวแล้วประสบการณ์เยอะมากกับสุนัขนะ
อืม
อืม
แสดงว่าถ้าต้องดูแลเขาเยอะๆเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
อาจจะซื้อเอาพูดจริงก็เปิดใจแล้วซื้อไปลองใช้สักขวดสองขวด
อืม
เวลาไปอ่าให้ที่ข้างนอกอาบน้ำก็ติดไปด้วยเฮ้ยพี่เอานี้ลองใช้ดูก็ไม่เสียหายนะครับถ้าถ้าผิวหนังของสุนัขท่านดีขึ้นเนี่ยผมว่าก็ควรที่เปิดใจนะครับ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็ต้องขอบคุณนะครับคุณมนเทียนมากที่มาให้ความรู้กับเราวันนี้นะครับแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีเกี่ยวกับแชร์เกี่ยวกับสุนัขหรือสัตว์เลี้ยงนะครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมครับก็สามารถสอบถามแล้วติดต่อมาทางที่ทางที่ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า ห้า แปด แปดได้ครับ
ค่ะ และคุณผู้ชมยังสามารถเข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ค่ะ ดอท เวิลด์ ขีดกลาง เจ ซี ดอท คอม นะคะ อีกหนึ่งเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท คอย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ทุกวันทางช่อง JCTV เวลาเดียวกันนี้ กับเรื่องราวดีๆ โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบกับบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดค่ะ สำหรับวันนี้เราทั้งสามคนและก็ทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ